ด้วยความที่ซีรีส์อลังการงานสร้างเรื่องล่าสุดจากช่องวันนะครับอย่างซีรีส์แม่หยัวกำลังจะออกฉายในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้นะครับในเวลา สองทุ่มครึ่ง โดยซีรีส์นี้ก็มีทั้งคุณใหม่ดาวิกา คุณตุ้ยธีรพัฒน์คุณฟิล์มธนภัทรคุณเป้ยปานวาดนะครับและดาราอื่นๆอีกคับคั่งมาร่วมแสดง ซีรีส์นี้ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์อิงประวัติศาสตร์นะครับดังนั้นมันอาจจะมีรายละเอียดหลายๆอย่างที่ถ้าเกิดว่ารู้ไว้ก่อนจะทำให้เราดูซีรีส์นี้ได้สนุกขึ้นแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูห้าเรื่องน่ารู้ก่อนที่จะดูซีรีส์แม่หยัวกันครับ ข้อแรกเลยนะครับคำว่าแม่หยัวเนี่ยจริงๆเป็นตำแหน่งหรือเป็นคำยกย่องสนมเอกคู่บัลลังก์ ซึ่งพระองค์เนี่ยจะต้องทรงมีราชกุมารนะครับหรือว่ามีบุตรชายกับพระเจ้าแผ่นดินด้วยถึงจะได้รับการยกย่องในลักษณะนี้คำคำนี้นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะกลั่นคำมาจากคำว่าแม่อยู่หัวเมืองหรือแม่อยู่เมืองครับผม ข้อที่สองนะครับแม่หยัวในเรื่องเนี่ยจะกล่าวถึงแม่หยัวศรีสุดาจันทร์พระมเหสีในสมเด็จพระชัยราชาธิราชนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยของท่านมุ้ยแล้วก็แม่หยัวศรีสุดาจันทร์ในเรื่องนั้นก็จะนำแสดงโดยคุณใหม่เจริญบุระนะครับแล้วก็ส่วนพระชัยราชาก็จะเป็นคุณพงษ์พัฒน์วัชรบรรจงครับถ้าเกิดว่าใครยังจำได้นะ ข้อที่สามนะครับสถานที่สำคัญที่จะถูกกล่าวถึงบ่อยๆก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลหรือวัดปากแก้ว เป็นวัดสำคัญในยุคนั้นนะครับที่มีบทบาททั้งในด้านของศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็การเมือง แล้วก็ด้วยความที่วัดเนี่ยอยู่นอกกำแพงพระนครทำให้ตัววัดเนี่ยค่อนข้างลับตาคนการที่ตัวละครเอกจะมาวางแผนก่อการสำคัญเนี่ยก็จะมาเกิดขึ้นที่นี่ครับ ข้อที่สี่ไม่ได้สปอยนะครับแต่ว่าจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ได้เปลี่ยนตำแหน่งถึงสามครั้งซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถ้าดูผ่านๆแล้วก็อาจจะจำไม่ได้เนาะว่าตำแหน่งนี้มันคนเดียวกันหรือเปล่า ตัวละครตัวนั้นก็คือพันบุตรศรีเทพนะครับ ในตอนแรกที่ยังเป็นพันบุตรศรีเทพเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งทำหน้าที่ควบคุมและดูแลหอพระฝ่ายหน้าต่อมานะครับก็จะกลายเป็นขุนชินราช ที่มีหน้าที่ดูแลหอพระฝ่ายใน และสุดท้ายตัวละครตัวนี้ก็จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เป็นขุนวรวงศาธิราชนะครับ ดังนั้นสามตัวละครนี้เป็นตัวละครเดียวกันนะครับชื่อเขาก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อยศชื่อตำแหน่งอะเนาะ แต่สรุปเลยก็คือตัวละครตัวเดียวกัน ข้อที่ห้านะครับอำนาจการปกครองของอาณาจักรอยุธยาสมัยเมื่อก่อนเนี่ยอำนาจศูนย์กลางเราอยู่ที่อยุธยาแต่ว่าเจ้าที่เป็นเชื้อสายกษัตริย์อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเหนือ ฝ่ายเหนือเนี่ยจะนำโดยพิษณุโลกที่เราเรียกกันว่าพิษณุโลกสองแควนะครับ แม้ว่าอำนาจศูนย์กลางอยู่ที่อยุธยาจริงแต่ถ้าไม่ได้รับการยอมรับจากทางหัวเมืองฝ่ายเหนือทางเจ้าฝ่ายเหนือเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคานอำนาจกันหรือมีสิทธิ์ที่จะขัดแย้งกันได้เหมือนกัน เพราะว่าทางฝ่ายเหนือเนี่ยครับจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการรับทัพจากอาณาจักรหงสาวดีนะครับ ดังนั้นในเรื่องนะครับเราก็จะเห็นบทบาทของตัวละครจากทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่เป็นฝ่ายอยุธยาและฝ่ายเหนือที่นำโดยพิษณุโลก ซึ่งความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะนำมาซึ่งการนองเลือดในท้ายที่สุดครับผม โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าสำหรับท่านไหนที่อาจจะมองว่าเอ๊ะฟังดูแล้วไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าไม่อยากสปอยมากนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่เคยดูสุริโยไทยอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะพอทราบในเรื่องแล้วแหละว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับเพื่อให้ดูได้สนุกขึ้นเนาะข้อมูลเหล่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ